สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกสูตรนะฮะ ให้ปุ๋ยมันสำปะหลังผมนะครับ ตรงโน้นนะฮะ ตอนนี้มันอายุประมาณ1 เดือน18 วันนี้ เอ้ย2 เดือน 18 วันนี้นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาบอกสูตรปุ๋ยที่ผมจะใส่ ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ย เร่งหัวมันนะครับ มันก็ไม่ได้สูตรพิเศษอะไรก็เป็น0060นะครับ บวกฮิวมิก แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ใส่ฮิวมิก เพราะผมขี้เกียจไปเอา นะฮะ นี่ผมก็ รอบแรกเนี่ยผมจะให้ทางน้ำก่อนนะครับ ผมก็เอา 0060 นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เม็ดสีแดงๆให้น้ำสีแดงๆ นะฮะ เอามาเลยมาละลายน้ำเลยนะครับ รอบนี้คือมันก็ยัง2 เดือนกว่าอยู่นะครับ ผมก็ จะใส่น้อยหน่อยก็คือประมาณ 4-5 ไร่ต่อ 1 กระสอบนะครับ ง่ายๆเลยแปลงนี้ 25 ไร่หน่อยๆก็คือใส่แค่ 5 กระสอบ เพราะว่าผมมีปุ๋ยแค่ 5 กระสอบนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชแวบไปดูความสมบูรณ์ของมันนะครับ ว่าก่อนจะใส่เนี่ยมันของเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับ ที่จะสามารถ ปรุงอาหารทำเป็นหัวนะ หรือยังนะครับ คือต้นพร้อมหรือยังใบพร้อมหรือยังครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยต้นเรายังไม่งามเลยเราเร่งใส่ปุ๋ยหัวเกินไปก็ไม่ได้เกิดผลดีอะไรกับมันสำปะหลังนะครับ ถ้าต้นมีความสมบูรณ์พร้อมสำหรับลงหัว ก็ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอฟ้ารอฝนครับนี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดหน่อยๆละผมไม่รอฟ้ารอฝนทุกวันนี้นะครับ ผมไม่รอเพราะถ้าอายุผมต้องใส่นะครับ ก็มันอยากจะลงเม็ดก็ลงไป ผมก็จะหยดน้ำไป นะฮะเพื่อกระตุ้นลงหัวนะครับ อันนี้ก็ความจริงผมจะใส่ประมาณ2 เดือน 10 วันถึง15 วันนะครับ แต่ครั้นี้ มันสงกรานต์นะครับ สงกรานต์ก็คือแบบว่า ติดเทศกาลสงกรานต์นิดนึงนะครับ ก็สังสรรค์กันไปนะครับ ผ่านมาแล้ว ก็ช้านิดหน่อย2-3 วันไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรช้านิดหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าช่วงนั้นก็คือ ฝนตกด้วยนะครับ ผมก็ถือโอกาสให้มันเจริญเติบโตไปในตัวนะครับ 3-4 วันมันก็พุ่งโตแบบเหมือนก้าวกระโดดอะพุ่งไปเยอะนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันแบบเลิงต้นบึ้บบึ้บบึ้บนะครับ คือรู้สึกว่ามันได้น้ำฝนนะฮะมันได้ไนโตรเจนจากน้ำฝนเนี่ย มันโตเร็ว นะครับ ผมก็เลยปล่อยให้มันโตสักแป๊บนึงนะครับนะฮะ เราก็อาจจะใส่ปุ๋ยช้ากว่าสูตรที่เราคิดไว้หน่อยแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ก็คือใส่คือ sample นะฮะให้มันรู้ว่าเฮ้ยมันต้องปรุงอาหารแล้วนะต้องเร่งลงหัวนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้คือสูตรทางดินนะครับ ทางระบบน้ำหยดนะครับ ใครที่มีน้ำหยดก็ใส่ได้เลย ใครที่ไม่มีก็ต้องรอฝนหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนช่วงนี้ก็ ตกอยู่แต่ก็ไม่นะปริมาณน้ำฝนก็ไม่ได้เยอะเท่าที่ควรนะฮะก็พอได้นะฮะพอได้ก็ชุ่มฉ่ำแต่ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหพอเลยอะยังไม่พอนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นมันก่อนนะครับ วันนี้ก็เนี่ยครับ ละลายเสร็จแล้วก็น้ำจะแดงๆแบบนี้นะฮะ ถ้าใครมีฮิวมิกใส่ฮิวมิกไปด้วยเจ๋งเลยผมว่าฮิวมิกเจ๋งมากนะครับเดี๋ยวพาดูต้นมันครับผม มาถึงแปลงมันแล้วนะครับผมก็พาเดินมาดูฮะ นี่คือมันสำปะหลังครับที่ผมจะใส่นะครับก็ดูท่านดูนะครับ มันก็มีความสมบูรณ์ในระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงจะไม่งาม มากนะฮะ แต่ก็งามผมคิดว่าน่าจะลงหัวได้นะครับดูนะฮะ ดูเราล่างยองๆก็สูง นะครับยกแปลงฮะดู นะครับ ผมก็มันลงหัวหนักผมก็เลยจะ ไม่รอหว่านปุ๋ยเม็ดละเดี๋ยวรอบนี้ ปล่อยทางระบบนั้นเดี๋ยวก่อนตอนนี้ฝนก็โปรยปลายมาแล้ว เดี๋ยวจะตกก็ตกกันไปนะครับเราอยากจะให้ปุ๋ยก็ให้กันไป ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะมันไม่ตกจริงตกจังฮะ ตกแบบหลอกเด็กอะ เอา ก๊อกหักนะครับ1 จุด นี่นะฮะพามาดูครับ แปลงมัน นี่เดี๋ยวจะได้ดูหัวด้วยเพราะว่าก๊อกแตกนะเดี๋ยวมันก็จี้ตรงรากมันพอดีนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็บอกสูตรแค่นี้นะครับหลักๆเลยเราที่ทำระบบน้ำหยดกันอยู่นะฮะ ได้เวลาเราก็ต้องกระตุ้นเพื่อให้มัน ลงหัว ช่วงเวลาที่เราฉีดฮอร์โมน2 เดือน2 เดือนแรก เราก็ต้องรีบกระตุ้นนะครับไม่ใช่ว่ารอเวลา เพราะมันชนิดนี้คือมันค่อนข้างที่จะลงหัวนะครับปีที่แล้วผมอะ ไปปลูกปุ๊บมันลงหัวมันหนักมากนะครับ คราวนี้ พอมันหนักเนี่ย มันก็เลยแบบว่าโอ้โห ทำไงดีว่าจะได้หัวมาไว นี่แหละครับ คือเราก็ต้องรีบนะครับ ทำงานแข่งกับเวลานะฮะกระตุ้นให้มันลงหัวไวๆ นะฮะ วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันครับเดี๋ยวผมไปให้ปุ๋ยอ้อยก่อนนะครับมาบอกกันครับใส่0060ทางระบบน้ำหยดนะครับ มัน2 เดือนครึ่งนะครับสู้ๆครับคนที่ทำ แว็กซี่นะครับผมสวัสดีครับวันนี้ไปก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ด้วยนะครับ